ตลาดผันผวนขนาดนี้แล้วเราควรลงทุนอย่างไรดี ไม่ยากค่ะ เพียงแค่ใช้ Cafe Invest แหล่งรวมข้อมูลการลงทุนแบบครบวงจร รวบรวมมาให้แล้วที่นี่ที่เดียวจาก InnovestX บน Cafe Invest แบ่งข้อมูลเป็น 4 เมนูหลักที่ทำให้คุณเป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นได้แน่นอน เมนูแรกค่ะ Strategy and Insights ที่นี่มีทั้งกลยุทธ์การลงทุนแบบรายวัน รายสัปดาห์และรายเดือน รวมถึงกลยุทธ์รายสถานการณ์แบบทันท่วงที ที่มาพร้อมกับการวิเคราะห์ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญจาก InnovestX ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ หรือกองทุนก็มีครบเลยค่ะ ถัดมาเมนูที่ 2 Research รวมบทวิเคราะห์แบบเจาะลึกทั้งรายอุตสาหกรรมและรายบริษัททั้งในและต่างประเทศ เจาะลึกถึงปัจจัยพื้นฐานการเติบโตและโอกาสทางธุรกิจ เมนูที่ 3 Invest Idea เป็นไอเดียการลงทุนที่นำไปใช้ได้เลย รวมไว้ทุกไอเดียการลงทุนแบบครอบคลุมทุกสินทรัพย์แล้ว มีทั้งหุ้นที่น่าสนใจ กองทุนแนะนำพร้อมจุดเข้าซื้อขายที่เหมาะสมอีกด้วย และสุดท้ายเมนู Invest Snack บทความการลงทุนสั้นๆ เข้าใจง่ายเหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ที่กำลังมองหาความรู้เริ่มต้นการลงทุน อัปเดตเทรนด์การลงทุนความรู้พื้นฐานที่อ่านจบได้ภายใน 3 นาที ใช้งาน Cafe Invest ได้ไม่ยากเพียงใช้แอปพลิเคชัน InnovestX หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.innovestx.co.th/cafeinvest กันค่ะ